ลูกๆทุกคนครับ
คนห้าสิบหกสิบคนมีพวงมาลัยพวงเดียว แม่ไม่ได้ว่านะคะ น้ำจิตน้ำใจเรายิ่งใหญ่กว่านั้นอีก มากมายมหาศาล ก็ขอให้โค้ช ลูกของแม่ทุกรุ่น ลูกของแม่ทุกรุ่นจำได้หมดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าเอ่ยชื่อมัน จะมาก ก็ ขอขอให้ คนที่ใกล้จะจบอ่านหนังสือสอบ เอาจริงเอาจังกับชีวิต ถ้าชีวิตขาดความจริงจัง เราจะไม่ได้อะไรกลับมาเลย แม่มักพูดว่าถ้าทำตัวเหลวไหล เหลาะแหละเหลวไหลก็ล้มเหลวโค้ช นี่เห็นไหมคะถ้าจริงจังจริงใจ ทุกอย่างได้กลับมาเกินร้อย การแข่งขันก็เช่นเดียวกัน เรามาในสนามนักสู้ เราต้องเป็นนักสู้ เรามาในสนามนักสู้เราไม่ได้มาเป็น ดารา ที่จะโชว์คนนั้นคนนี้เท่านั้น ในสนามแข่งขันก็คือการต่อสู้ขอให้ลูกๆของแม่นั้น ทั้งการเรียนและการกีฬาให้ประสบความสำเร็จตราบนานเท่านานเทิน
กราบลูก
ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนนะเอาเอาคนนี้นี่เอามาเอามามอบให้แม่หน่อยเล็กๆนี่มามอบให้แม่สิโอ้ยกอดกันสิกอดโอ้ยน่ารักจังเลยมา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 โอ้ยคนดี หายไข้ละเห็นไหมเล็กกว่าเพื่อน
แค่ติดไข่ละ
เล็กกว่าเพื่อนนะคะแม่เพิ่งไปโรงพยาบาลกลับมา